สวัสดีครับพบกับรายการรวมช่องหรรษานะครับ ตอนนี้มาพบกับ raid boss นะครับ พอดีผมจะเล่นแค่ raid boss แล้วก็ปิดคลิปเลยนะครับ raid boss ก็คือ Apple Jack นะครับ มาแล้วครับ raid boss ครับ อู้10 ruby เลยครับ ผมต้องเล่นให้ได้ครับ ไม่รู้ครับว่าผมจะชนะได้หรือเปล่าครับ นี่ครับผมได้ Fairy Heart ครับ นั้นตัวที่ผมจะใช้ครับคือสไปครับ Fairy Heart ครับ แล้วก็ Sunbird ครับไปเก็บเลเวลครับ ฟรีบูไม่เอาครับ มา raid boss มาเลย ขอนี่สิกตึงหนักเลยมาเลย มาดิครับ มาดิ มาดิโอ้ เฮ้ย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 เม่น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  เฮ้ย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  อย่าเฮ้ยเมนเม่นเนี่ยครับมันยิง missile ได้นะครับ ต้องระวังด้วยครับนั่นเห็นไหมครับ มันยิง missile ได้ด้วยครับ แบบมันจะลด damage เราครับ แต่ว่ามันยิงได้ทางเดียวนะครับ แล้วก็เฮ้ยเราต้องระวังเม่นนะครับทางนั้นสวยนะครับ โอ้โห โอ้ยไม่เป็นไรครับมีสไปอยู่ก็ไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับสไปตัวแบกครับโอ้ตัวแบกทีมครับตัวอื่นนี่แทบจะไม่ได้ตัวอื่นไม่ได้ใช้เลยครับ ตัวอื่นเนี่ยครับไม่ต้องใช้เลยครับ แบบมันไม่โหดนะครับตัวอื่นครับ มันไม่โหดเท่ากับสไปครับ แบบว่าดูครับมันเก็บได้ทั้งทีมเลยครับโอ้แบบง่ายได้ครับ โอ้เห็นไหมครับ ดูครับโอ้โห เยอะๆๆใจเย็นใจเย็นสไปยิง ยิงไว แล้วสักทีมาพระ โอ้ โอ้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 เอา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 โอ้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  เอาเถอะมา อู้แป๊บเดียวจบเกมแล้วนะครับ โอ้โหแบบ ทุกคนจะบอกว่าโอ้ไม่ มาถ้าไม่ตาย มือซอมบี้ หลวน นี่แน่มันง่ายล่ะ เรียบร้อยครับ KO โอ้ easy ครับเหมือนกับปอกกล้วยครับ นั่นครับเลเวลเพิ่มขึ้นแล้วครับเป็นเลเวล32นะครับ เป็นไงล่ะ ฮะ โอ้โห ชิวๆโอ้ยเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยครับ ไม่เกิน2 นาที โอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้ โอ้ ต่อไปด่านพิงกี้พายนะครับ โอ้ ราชาคือพิงกี้พายครับ ไม่รู้ครับว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่าครับ นี่ครับด่านต่อไปครับก็คือด่านพิงกี้พายครับ อ้าว เนี่ย เป็นไงล่ะ ด่านต่อไปคือด่านพิงกี้พายนะครับ ตอนนี้อย่าลืมกดติดตามให้รวมช่องหรรษานะครับ พบกับคลิปใหม่ได้เลยครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ